ทองคำคือสินทรัพย์ที่สะท้อนความเชื่อมั่นของโลก ในวันที่เศรษฐกิจสั่นคลอนและผันผวน ทองคำคือที่พักสุดท้ายของตลาด แล้วคุณล่ะ รู้เกมทองคำดีพอหรือยัง ถ้ายังนี่คือโอกาสพลิกเกมทองคำของคุณ จากรอดยากให้กลายเป็นรอดยาว ในงาน Gold and Grid Saving พลิกเกมเทรดทอง สร้างพอร์ตยั่งยืน พร้อมเคสตัวอย่างจากตลาดจริง พอร์ตจริง สัมมนาพิเศษเพื่อชาวทุ่งสง จาก RoboForex ที่รวมทั้งสายเซฟและสายซิ่งไว้ในงานเดียว งานนี้ผมโค้ชม่อนจะพาคุณไปเจาะลึกตั้งแต่เทคนิคการเทรดทองคำในสภาวะผันผวนให้อยู่รอดในระยะยาว ระบบ Grid Saving ที่ปรับได้ตามสไตล์คุณ ไม่ว่าจะซิ่งหรือจะเซฟ และวิธีการสร้าง Passive Income จากตลาดทองคำอย่างยั่งยืน พิเศษเฉพาะผู้เข้าร่วมงานเท่านั้น รับฟรี ตารางคำนวณต้นทุนและความเสี่ยงจากระบบ Grid Saving แล้วพบกันวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่โรงแรม The Gold Living Life ทุ่งสง ลงทะเบียนฟรีที่นั่งมีจำนวนจำกัด แล้วพบกันนะครับ